สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องคูหูสู้ต้านะครับตอนนี้เราอยู่ที่อำเภอโกสุมพิสัยนะครับผมจังหวัดมหาสารคามนะครับรายงานความคืบหน้านะครับสถานการณ์ผนังกั้นน้ําขาดนะครับตอนนี้มีอีกหนึ่งจุดนะครับที่ผนังกั้นน้ําขาดอีกหนึ่งจุดแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะให้ดู นี่นะครับผมเป็นอีกจุดหนึ่งนะฮะที่น้ํากัดเซาะพนังดินนะครับผมเป็นพนังดินกั้นน้ํานะครับผมขาดอีกหนึ่งจุดนะฮะทำให้มวลของน้ํานะฮะที่เป็นน้ําที่ที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับผมไหลทะลักเข้าสู่พื้นที่การเกษตรนะครับผมของประชาชนนะครับเสียหายมากกว่า30,000ไร่แล้วนะครับผม มวลน้านะครับยังคงไหลแรงเหมือนเดิมนะครับผมกับเมื่อเทียบกับเมื่อวานนะครับจุ่นี้เป็นจุดที่ผนังดินนะครับผมเพิ่งแตกแล้วก็พังทลายนะครับเมื่อเช้านี้นะครับเมื่อเช้าเช้ามืดที่รับผมเจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็กําลังระดมสภาพกําลังนะครับในการกั้นในส่วนของผนังกั้นน้ําที่เป็นหินนะครับผม กระแสน้ําไหลเชี่ยวมากนะครับเนื่องจากมีความต่างระดับระหว่างน้าฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะครับผมซึ่งมีความต่างระดับกันอยู่ประมาณเมตรถึงสองเมตรเลยนะครับผมทําให้กระแสน้ําที่ไหลจากที่สูงลงที่ต่ํานะครับผมมีความเร็วและก็แรงมากๆนะครับผมซึ่งดูในภาพนะครับผมก็จะน่ากลัวมากเลยนะครับผมจุดที่ผมรายงานอยู่นี้นะ เป็นห้วยน้ำเค็มนะครับหมู่บ้านสำโรงนะครับผมตำบลยางท่าแจ้งนะครับอำเภอโพธิ์ิสัยนะครับจังหวัดมหาสารคามครับผมสังเกตนะครับผมจะมีจุดที่พนังกั้นน้ำที่เป็นพนังดินนะครับผมแตกแล้วนะครับสองจุดนะครับผม เจ้าหน้าที่ก็เร่งปิดจุดที่อยู่เหนือพนังกั้นน้ำนะครับผมโดยด่วนนะฮะโดยที่ตอนนี้นะฮะรถแบ็คโฮนะฮะก็ประกบสองฝั่งของลำน้ำเลยนะครับผมง,ตอ,งมตอนนี้ก็มีประชาชนนะครับผมมา สังเกตการนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของเจ้าหน้าที่นะฮะเร่งนําในส่วนของต้นไม้นะครับผมเพื่อที่จะเอามาขวางแนวน้ํานะครับผมแล้วก็จะทําการตอกเสาไฟนะครับผมลงอีกรอบนึงนะครับ ในฝั่งตรงข้ามนะครับผมในส่วนของรถแบ็คโฮนะฮะก็ได้นำต้นไม้นะครับเป็นไม้ไผ่นะครับเข้าไปขวางในส่วนของอลำน้ำก่อนนะครับผมแล้วอีกฝั่งหนึ่งนะครับผมก็มีการตัดต้นไม้ใหญ่นะครับผมโดยคมชนประทานนะครับผมเพื่อที่จะหย่อนในส่วนของต้นไม้ลงเช่นกันนะครับผมหลังจากนั้นนะฮะก็จะได้ทำการวาง พนังก้นน้ำหินอีกทีหนึ่งนะครับผมณ <htaking> ตอนนี้นะครับผมจะมีในส่วนของรถสิบล้อที่บรรทุกหินนะครับผมเข้ามาเติมอยู่เรื่อยๆนะฮะเนื่องจากว่า,าหินเนี่ยเดินทางมาจากอำเภอภูผาม่านนะครับผมซึ่งมีระยะทางค่อนข้างไกลนะครับผม จ้าหน้าที่กรมชนประทานนะครับผมก็ได้นําต้นไม้ที่ตัดมานะครับผมเป็นต้นไม้ใหญ่นะครับที่จะขวางลำลำน้านะฮะก็กําลังทยอยนําต้นไม้ลงจากรถนะครับผมในส่วนของการทําแนวหินนะครับแนวพนังกั้นน้ําที่เป็นหินนะครับผมตอนนี้ก็มีความคืบหน้าขึ้นมากเลยนะครับผมจากเมื่อวานนะฮะที่รถแบ็คโฮแล้วก็รถเครนนะครับผมหย่อนในส่วนของถุงหินนะครับลงไป ะะแต่ว่าพอมาเมื่อเช้านะครับผมคันดินที่อยู่ตรงจุดนี้นะครับก็ได้พังทลายลงนะครับทำให้มวลน,น้ำนะครับผมไหลเข้าท่วมนะฮะพื้นที่การเกษตรของชาวบ้านนะครับผมครอบคลุม4ตำบลน,นะครับผมมีทั้งตำบลยางท่าแจ้งนะครับตำบลหนองบัวตำบล เขือนและตำบลลาวัวบานนะฮะพื้นที่ความเสียหายประเมินเบื้องต้นนะครับอยู่ที่ประมาณ30,000ไร่แล้วนะครับคาดว่าจะเสียหายมากกว่านี้อีกเป็นเท่าตัวครับผมเจ้เาหน้าที่ก็ได้ทำงานกัน24ชั่วโมงเลยนะครับตอนนี้ก็ปฏิบัติหน้าที่มา4-5วันแล้วนะครับผมเพื่อที่จะทำพนันกั้นนะครับเป็นิงนะครับ ุดนี้นะครับผมคาดว่านะครับผมพนังกั้นน้ำนะฮะตรงจุดนี้นะครับผมน่าจะแล้วเสร็จในวันพรุ่งนี้นะครับผมเดี๋ยวไงคู่ของคู่้าก็จะรายงานเป็นลำดับต่อไปนะครับผมว่าความคืบหน้าของการาปิดพนังกั้นน้ำตรงนี้นะครับ รถแบกโฮนนะครับพยายามนำต้นไม้นะครับผมเข้าไปแทรกในเสาเหล็กนะครับผมเพื่อที่จะทำให้มีพื้นที่นะครับผมพยุงตัวถุงหินนะฮะทำให้ไม่สามารถที่จะเคลื่อนที่ได้เคลื่อนไหวได้นะฮะไม่งั้นก็จะไหลไปพร้อมกับกระแสน้ำนะครับผม ความเชี่ยวของน้ำนะครับผมตอนนี้คือไหลแรงมากนะครับผมเปรียบเทียบกับน้ำอีกฝั่งหนึ่งนะครับระดับน้ำลดลงประมาณ30เซนนะครับเนื่องจากว่า,าน้ำได้ไหลทะลักออกเข้ามาอีกฝั่งหนึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับผมติดตามการรายงานสถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอโกสมพิสัยจังหวัดมหาสรา,ารคามกับผู้หูสู้ต้า สำหรับคลิปนี้ฝากด like, กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้ช่องคู่ของฟูต้าด้วยนะครับสวัสดีครับ